สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะคะ เพื่อนๆ เช่น การเงิน การงาน ความรัก อ่า แล้วแต่หน้าไพ่จะออกจะอ่านให้เพิ่มเติมนะคะ ในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมนะคะ ที่อ่านไพ่โดยกว้างๆ หมอไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมด ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ถ้าเป็นความรักนะคะเพื่อนไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ เดือนสิงหานี้ดาวการเงินทับตัวนะคะ เพื่อนๆนะ ตรงนี้ขึ้นมา โอ้นะคะ เงินทับตัวนะคะ ขอให้รวยๆแล้วกันไพ่ตนุของคุณขึ้นมาหมอเปิดได้ The Sun เพื่อนๆนะคะ แสงอาทิตย์ The Sun นะคะ เป็นความรุ่งเรือง เป็นความสดใส เป็นได้รับข่าวดีโอกาสใหม่ๆมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้โยกกับแปดเหรียญด้วย บางคนคาดหวัง หรือเราอยากได้ความร่ำรวย อยากได้ความมั่นคงนะคะ บางคนอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ หรืออยากจะซื้อรถคันใหม่ มันมีโอกาสนะคะ เพื่อนๆที่คุณจะได้ซื้อรถคันใหม่ มีโอกาสนะคะไพ่สิบถ้วยขึ้นมา บางคนอยากมีคอนโด มีบ้านเป็นของตัวเอง ตรงนี้ถือว่ามีโอกาสดี ถือว่าได้นะคะเพื่อนแต่ถ้าบางคนบอกว่าเออบ้านก็มีแล้วรถก็มีแล้วหมออะไรเงี้ยนะคะ งั้นมินจะทายว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าอะไรก็ตามนะจะประดังประเดเข้ามาในด้านที่ดีงาม มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะโอกาสใหม่ๆ บางท่านอาจได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะความมีชื่อเสียงแบรนด์ที่คุณทำเมื่อก่อนอาจจะเงียบๆแต่ตอนนี้มีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก เจ้านายก็รักเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความเอ็นดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะหนึ่งไม้เท้านะคะ เพื่อนๆเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆบางคนอึดอัดกับสถานที่เก่าๆมาเมื่อดาวโยกย้ายนะ คุณเริ่มมองอะไรใหม่ๆ หรือบางท่านมีงานประจำอาจจะมีงานเสริมเข้ามา หรืองานมีงานอันที่หนึ่งที่สองอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือบางคนก็คือเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆนะตรงนี้ขึ้นมานะ คุณยังมีเพื่อนฝูงบริวารที่รักใคร่และเมตตาคนที่อุปถัมภ์อยู่นะคะหนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญนี้มีฐานลูกค้าใหม่ๆ มีข่าวดี มีโชคลาภนะคะเพื่อนๆมินไม่อยากจะฟิกไปทางโชคลาภอย่างเดียวเนาะก็คือช่วงนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีลูกค้าฐานใหม่ๆ เข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสให้เรานะคะ ตรงนี้มีของขวัญของฝากให้เราหรือเราซื้ออะไรให้กับตัวเอง เพราะว่าเราทำงานมานานแล้วนะคะ เราอยากมีอะไรเป็นของเราที่เป็นความสุขทางใจก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้ควีนถือถ้วยนะคะ มินบอกเลยนะเพื่อนๆช่วงนี้คุณมีความคุณมีความสุขมากๆไพ่มันขึ้นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ The Judgment นะคะเนาะ The Judgment นะคะ คุณหลุดจากอะไรมานะคะเพื่อนๆนะคะถ้าถ้าเรื่องงานก่อนนะถ้าเรื่องงานคุณมีปัญหา คุณจะได้รับการแก้ไขและผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาดวงดีขนาดนี้นะคะเพื่อนๆผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผลงานเข้าตากรรมการแน่นอนนะคะ The Judgment ถ้าเป็นความรักคุณหลุดจากห่วงวิบากกรรมที่ทำให้คุณอึดอัดเพื่อนๆเป็นแปดดาบ อึดอัดนะคะที่มันโยงใยนะคะที่เขาความรักที่มันไม่ดีแก่ใจของเรานะคะเพื่อนๆให้หลุดไปบางคนไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณอยากจะหลุดนะคะไม่อยากอยู่ตรงนี้ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวมานานแต่ว่ามัน นะคะเพื่อนสามดาบอะเป็นความรักวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้านะคะเพื่อนๆอะไรที่เราเจ็บแล้วเราเสียใจแล้วเขาเรียกว่าวิบากกรรมนั้นมันก็จบนะหมายถึงนะคะกับบางคนนะตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราได้รับผลของกรรมแล้วส่วนเขาก็คงเหมือนกันมันเป็นห่วงโซ่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคุณอยากจะหลุดแล้วคุณจะหลุดนะเพื่อนๆชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ให้กับความรักเป็นเวลามีความรักเราอยากมีความสุขใจมีคนเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเรา support ด้านทางด้านความคิดเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นใจไม่ใช่เราอยู่แล้วทนทุกข์เสียใจเจ็บปวดอยู่ล่ำไปเราเป็นคนแข็งแกร่งมากกว่าที่เราคิดนะคะชาวกรกฎเข้มแข็งนะคะบางคนวนกลับไปกลับมากับเราอยากวนกลับมาเพราะเขาเห็นเป็นครอบครัวคำว่าครอบครัวคือเราอยู่แล้วเราทนเขาเราอยู่เราไม่ว่าเขาจะกลับมาเราก็ยังให้โอกาส ไม่ใช่นะคะโอกาสมันมีสำหรับคนที่พลาดได้ใครก็ผิดพลาดได้แต่ไม่ใช่รอบสองรอบสามรอบสี่รอบแปดถูกไหมคะตรงนี้ไม่มีใครโอเคหรอกถูกไหมคะเราจะดูตามพฤติกรรมและผลการกระทำเป็นหลักเพื่อนๆมีสติแล้วนะคะ The Hermit คิดได้ทบทวนแล้วนะคะไม่มีใครมาทำให้เราเจ็บรอบหลายๆรอบแล้วค่ะเพื่อนๆตรงนี้เนาะนะ Wheel of Fortune ดวงชะตาเราเป็นกงล้อที่หมุนไปเรื่อยๆเพื่อนๆช่วงนี้คุณนั่งสมาธินะคะเล่นโยคะฝึกสมาธินะคะปฏิบัติตนให้ออกจากพ้นทุกข์ดีกว่า Justice คือความยุติธรรมความเที่ยงธรรมที่เราจะต้องให้ใครมันเป็นคำพิพากษาที่เราต้องจบนะเพื่อนๆเนาะตรงนี้ขึ้นมาพอแล้วกับความรักที่เราเจ็บปวดและเสียใจนะคะเราจะไม่มีวันกลับไปเจ็บอีกสำหรับบางท่านนะคะตรงนี้เนาะไม่ว่าใครจะขอร้องให้กลับมาตรงนี้เราก็เหนื่อยแล้วเพื่อนๆคราวนี้เขาเรียกว่าหมดวิบากกรรมหลุดพ้นจากห่วงตรงนี้ พอเสียทีนะคะตรงนี้ขึ้นมาคุณจะมีความสุขใจไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาเนาะใบแรกคือ The Sun ความสุขความสว่างนะเพื่อนๆตรงนี้ มาดูที่ผ่านมากันบ้างชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ กรกฎคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะบางคนอาจจะดิวหรือคบกับธาตุดินกันพฤษภมังกรสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ ควีนถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Hermit ชาวกันลัคนากันธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็อ่านะคะ หนึ่งไม้เท้าก็คือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนๆ สามไม้เท้านะคะ คุณหันหลักกับอะไร คุณสามไม้เท้าผู้นี้เห็นไหมคะ เรามองการไกลมากๆเพื่อนๆนะคะสามไม้เท้าที่ถือนี้เขาเรียกว่านะคะสามดาบสามไม้เท้าคุณเจอมาหมดแล้วสามคนสามความ ความรักมันเป็นวิบากกรรมที่เราต้องเจอนะคะสามเศร้าตรงนี้เราพอแล้วเราเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าว่าความสุขเราอยู่ที่ไหน เราเกิดมาเพื่ออะไรไม่ใช่เกิดมาเพื่อทุกข์กับคนคนนี้นะคะ คนเรานะคะ อ่า เด็กถือถ้วยนะคะเพื่อนๆคุณอาจจะดิวอ่า The Star ชาวกุมลัคนากุม คุณถูกเทหรือไม่ก็คุณเทบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปนะคะ พอแล้วไม่เอาดีกว่านะคะ กับความรักความสัมพันธ์ เรามีความหวัง เรามีเป้าหมายของความสุขของเรานะคะเรามีดวงดาวที่ส่องสว่างนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ อืมห้าไม้เท้านะคะ เป็นปัญหาเรื้อรัง เคยเป็นไหมคะที่เรา อ่าบอกใครว่าเออนะคะ เธอจะเลือกอะไรนะคะ ขอความชัดเจน เขาก็ ทำท่าที่จะมีปัญหาทะเลาะกับเราหาเรื่องที่จะทะเลาะขัดแย้งกับเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะคุยเรื่องอะไร เขาก็จะเป็น คือมันจะเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ วนๆ เวียนๆ นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ขึ้นมานะ อืมมันแก้ไม่ได้อะ The Moon นะคะ ชาวมีนลัคนามีน เราบอกว่าเราจะไม่หลอกตัวเองอยู่แล้วเพื่อนๆ ความรักมันช่างสับสน มันช่างซับซ้อนในหัวใจจริงๆ มันช่างมองไม่เห็นอนาคต นะคะคุณตกตำแหน่งปัญหาที่ว่าเหนื่อยเหลือเกินกับความรักนี่มันมันเศร้ามันทุกข์มันขมขื่นนะเพื่อนๆ จัติกเนาะ คุณอยากได้ความเท่าเทียม อยากได้ความยุติธรรม อยากได้ความชัดเจน คุณมีเหตุผลที่จะต้องเลือกนะคะเพื่อนๆ เราต้องเลือกด้วยเหตุผลนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาว่าเขาทำแบบไหนกับเรา เขาทำให้เราเสียใจไหม คนเราก็อย่างที่บอกแหละค่ะ มันผิดพลาดได้ แต่ไม่ใช่ผิดซ้ำซากจนเป็นนิสัย จะเป็นความเคยชิน จะเป็นคนที่ คือเห็นแต่คือรักแต่ตัวเองนะเพื่อนๆ การรักตัวเองอ่ะ มันมันไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวนะสำหรับบางท่านมันรักตัวเองคือเรานะคะ ดูแลผู้อื่นมาดีมากมาย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ใจให้คุณค่าให้ความรัก ดูแลแฟนเราดูแลสามีคนรักของเรา แต่เขาก็ยังทำนอกใจเรา มันเป็นปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆที่เราทุกข์ใจอยู่แล้ว ทีนี้เราต้องกลับมารักตัวเองนะคะ ตรงนี้ความหมายของหมอเป็นแบบนี้ แต่บางคนนะคะ คือเขาไม่เคยรักใครเลย เขารักแต่ตัวเขาเอง เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เขาไม่คว้าเขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับเราเนาะนะคะ วนไปวนกลับนะคะ เพื่อนๆ คุณมีความอดทนนะ ไม่รู้สิขึ้นมาสองรอบแล้วสเตรงนะคะ นะคะ ต่อไปนี้เราพอแล้วนะคะ เราเข้มแข็ง เรายืนอยู่ได้ด้วยตนเอง มีรักเราก็เหมือนไม่มีนะ เพื่อนๆเราจะมีทำไม ได้แชร์หลอดชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คนไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ความรักตรงนี้ เราอาจจะเคยอยู่เป็นครอบครัวอยู่กันมานานก็ได้นะคะณตรงนี้ หรือคุณไปเจอคนที่มีเจ้าของเขาตัดสินใจด้วยเหตุผลที่จะไปเลือกครอบครัว หรือเราตัดสินใจที่จะเดินออกมานะคะ ตรงนี้ เราอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะ ไพ่ใต้สำรับคือควีนเหรียญ ไพ่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ คุณมอง ตอนนี้มองแต่เรื่องอนาคต มองแต่เรื่องเงินเรื่องงานมากกว่า พอแล้วกับความรัก มาดูกันนะคะ คนที่คุณคนคบคนคุยของคุณหรือคนที่คุณมีปัญหาเนี่ยแหละเป็นประเด็นนี่แหละเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆตอนนี้ มามาส่องดูกันนะคะเขาเป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญนะมันเหมือนเขากักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้หรือเขาเป็นคนที่ รักนะคะรักแต่ตัวเองกักแต่ความสัมพันธ์ไว้นะคะ ตรงนี้ไม่ไม่เคลียร์ไม่แก้ปัญหาให้เราเก้าเหรียญนะคะ เอาแต่รู้สึกว่าประโยชน์ของตัวเอง สิบไม้เท้า สี่ดาบ หนึ่งดาบ คิงถือถ้วย The World นะคะ เก้าดาบ Emperor นะคะเพื่อนๆชาวราศีเมษลัคนาเมษ มินพูดถึงกรณีคนโสดก่อนนะคะ มาดูตัวตนคนที่คุณจะเจอ หนึ่งเขาอาจจะเป็นคนไกล เป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างประเทศ หรือคนที่อยู่อยู่หรือทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ คนคนนี้เขาทำงานเยอะทำงานมาก มีความเป็นตัวของตัวเอง เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง หรือเขาต้องการอะไรนะนะคะเขา คือเขาไม่คาราคาซังนะ เช่นเขาต้องการอันนี้เขาก็จะเดินหน้า แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือต้องตัดจบ นะคะ ไพ่ตรงนี้เขายังสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆ แต่มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาได้เจอใครสักคนที่มีจิตที่ผูกพันกับเขา อันนี้สำหรับคนโสดนะคะ เป็นควีนถ้วยกับคิงถ้วย เหมือนไพ่คู่ที่ตามหากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้เจอกันอ่า ส่วนคนที่มีประเด็นปัญหานะคะ มินบอกเลยว่าเขากักความสัมพันธ์ สมมุติคุณเป็นคนที่มาก่อนเป็นเจ้า เป็นครอบครัวเป็นแฟนเขานะคะ ไพ่ตรงนี้นะ มันเหมือนเขานะคะ ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ เขาคิดว่าคนคนที่เขาเริ่มเนี่ย เขาคิดว่าเขาใช่ เขาชัดเจนแล้ว แต่ก็ยังนะคะ เพื่อนๆยังไม่วายที่จะเก็บกักยังกักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา มันเหมือนความรู้สึกเขาเครียด เขากังวลบางสิ่งบางอย่าง เขาบอกเขาห่างคุณมา เขาก็คิดถึงเพราะว่ามันเป็นความผูกพันที่คบกันมานาน อยู่กันมานานก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ และ The World ก็คือไพ่ของการตกตะกอนความคิด นะคะ เมื่อไม่มีคุณไปไปเจอโลกใบที่สอง มันอาจจะไม่ได้ดี ไม่ได้เด่น ไม่ได้ใช่ เหมือนที่ที่อยู่กับเราก็ได้นะคะ แรกๆมันอาจจะเหมือนดีนะเพื่อนๆ แต่นานๆไปนะคะ คนเราก็เป็นตัวของตัวเองออกนะ แล้ววิบากกรรมมันก็จะตามทันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ มินขอดูก่อนนะ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ หรือคนที่คุณมีปัญหาเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะ ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ห้าถ้วยเพื่อนๆ คนคนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่ที่มีส่วนทำให้ถ้วยมันล้มลงไปนะ นะคะ ไม่รู้ ไม่รู้รู้สึกผิดมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะคะ นี้ชาวราศีกรกฎย่อมรู้ดีนะคะ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้นะคะบอกคุณกับเขาจบกันไปแล้วนะคะห่างกันไปแล้วนิ่งนิ่งไปแปลว่าจบหรือเปล่านะคะเพราะให้พวกนี้ขึ้นมานะ สามไม้เท้านะคะเพื่อนนะคะสามคนสามความนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะมันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาหันหลังให้อะไรบางอย่างหรือคุณก็ได้ที่หันหลังให้ นะ The Devil ชาวมังกรลัคนามังกรเขาเหมือนจิตยังผูกพันกับคุณอยู่นะคะเพื่อนๆจิตที่ผูกพันนะคะจิตที่เขาเรียกว่ายังเหมือนตัดไม่ขาดนะคะไพ่ตรงนี้นะ The Devil เนาะไพ่มันเป็นพลังงานของ อ่ากิเลสตัณหานะคะ The Star นะคะ แปดถ้วยนะคะ หนึ่งดาบเนาะนะคะ ไพ่นี้คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ หนึ่งเหรียญ คิงถือถ้วยนะคะควีนดาบเพื่อนๆนะคะควีนดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน คนคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้นะเขาบอกว่า ความรักที่เขาเจอกับคุณนะมันเป็นรักที่มันมากกว่าสองคนขึ้นไปมันเป็นพันธนาการนะคะที่เขาต้องจบนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะเขาก็อยากเคลียร์หรือเขาเคลียร์แล้วนะคะ หนึ่งดาบคือการเคลียร์ปัญหาเพื่อจะจบเพื่อสิ้นนะคะบางสิ่งบางอย่างมันไม่เติมเต็มเขาถอยออกมาทั้งที่ยังรักยังเจ็บปวดและเสียใจบางคนก็อยู่ใกล้กันหรืออยู่ใกล้ มันมันเติมมันเติมไม่ได้นะเพื่อนๆมันเติมไม่เต็มหรือมันขาดบางอย่าง นะคะตรงนี้ทำให้ต้องเดินออกมาทั้งที่ยังรักเขายังถือคุณไว้ในมือนะคะ ตรงนี้หรือเขาทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ ขึ้นมานะแต่เขาก็ยังถือเราไว้นะคะยังเสียดายเราอยู่ยังอะไรอาวรณ์เราอยู่แต่ควีนถือดาบเขารู้ว่าคุณไม่เอาเขานะเพื่อนๆตรงนี้อย่านะอย่าเข้ามาถ้าไม่ชัดเจนและไม่จริงจังไม่จริงใจที่ผ่านมามันเหมือนคุณอึดอัดกดดันมานานกับสภาวะแบบนี้นะคะเขาก็รู้ดีนะคะ อ่านะมาขอดูกันนะ นะคะ ส่วนคนโสดนะคะเพื่อนๆคนที่เข้ามาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะเขามีความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ The Star คือเรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้รีบร้อนไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะอ่ะมาดูกัน มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎนะคะเป็นยังไงบ้าง The Fool ใบแรกเลย กรกฎคุณบอกคุณ พ้นละอิสระละ ฉันมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นกับตัวเองคำว่าเริ่มต้นใหม่กับตัวเองไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้นะเพื่อนๆเริ่มต้นกับงานกับเงินกับการมีชีวิตที่ของตัวเองก็ได้อยู่ตรงไหนแล้วมันทุกข์อยู่ตรงไหนแล้วมันเจ็บนะคะเราก็ไม่อยากอยู่เราพ้นออกมาเดินออกมาเราอยากเป็นอิสระมากกว่าความรักช่วงนี้มินว่าคุณคิดแต่เรื่องเงินเรื่องงานพวกไพ่ของคุณออกมาแต่เรื่องเงินเรื่องงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะขนาดไพ่ใบแรกของคุณออกมายังเป็น The Fool เลยนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคุณคิดแต่เรื่องเงินเรื่องงานเนาะ สามไม้เท้าจะต่อยอดยังไงเรื่องเงินเรื่องงานสามเหรียญการค้าการขายออนไลน์ดีนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ นะคะเงินเข้าเนี่ยเห็นไหมคุณคิดแต่เรื่องเงิน ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้มินบอกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เงินทองคุณจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายช่วงนี้นะคะแปดเหรียญนะคะคุณขมักเขม้นในการสร้างเงินหาเงินหางานหรือทำอะไรบางอย่างที่คุณชอบมากกว่าตอนนี้ที่จะไปสนใจที่จะไปฟิกเรื่องความรัก นะคะตรงนี้นะเนี่ยนะคะหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเราดีกว่านะคะคุณอยากยังอยากที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะเพราะว่าคุณกลัวคุณระแวง นะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะแปดไม้เท้า ในเธอเหรียญคุยกันเรื่องเงินคุยเรื่องงานเก้าเหรียญบอกโสดสวยและรวยมากไพ่ใต้สำรับจริงๆด้วยค่ะ คุณเห็นหัวใจนี่ไหมที่มันเสียบข้างบนแต่ตัวคุณอยู่ข้างล่างแปลว่าเราเคยมีแผลเราเคยเจ็บเราเคยเจ็บปวดและเสียใจช่วงนี้ใครเข้ามาเราก็จะคุยแบบเป็นเพื่อนหรือคุยได้ก็คุยที่จริงคุณไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่าคุณไปสนใจ นะคะไพ่ตรงนี้คุณจะหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมแล้วคุณจะอยู่ในหมวดที่บอกว่าเออโสดสวยและรวยมากเขาไม่สนใจความรักหรอกเพราะคุณสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานเพราะที่ผ่านมาคุณเคยคุยคุณเจ็บปวดและเสียใจมันเลยหลอนมันมีภาพที่ติดตานะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ อ่านะคะขอดูการเงินการงานนิดนึงนะคะ การเงินการงานนะคะเป็นยังไงบ้าง ขอดูการเงินการงาน ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ใครรอขายที่ดินอสังหาหรือบางท่านอาจจะได้อสังหามาแทนเช่นนะคะคุณอาจจะซื้อบ้านนะคะเพื่อนๆคอนโดพวกนี้มีโอกาสนะต่อเติมบ้านหรือได้เงินก้อนใหญ่นะเพื่อนๆตรงนี้นะไพ่ขึ้นมานะไพ่ดีมากๆสิบถ้วยนะคะความคุณอบอุ่นนะคะหาเงินหาทองบางคนเป็นเสาหลักครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีกว่านะคะตรงนี้ โอ้เงินคุณดีจริงๆเลยราศีกรกฎนะคะการเงินทับตัวนะคะบางคนคิดเรื่องเงินจริงๆเงินเล็กเงินน้อยเงินใหญ่เงินโตเอาหมดเลยคิดจะต่อยอดธุรกิจอะไรนะคะไพ่ตรงนี้นะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยคิงถือเหรียญ อย่าแชร์หรือออดนะคะ มีข่าวดีจากแดนไกลบางคนรองานต่างประเทศต่างชาติหรือเดินทาง นะคะเดินทางไกลนะคะตรงนี้บางคนรอวีซ่าเพื่อจะเดินทางมีโอกาสนะหรือรอเซ็นสัญญารอสัญญาหรือนะคะกู้ไฟแนนซ์มีโอกาสผ่านนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะจัดการพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งงานออนไลน์การค้าการขาย งานที่หนึ่งที่สองอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสนะถ้าขึ้นมาแบบเนี้ย ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวคุณมีงานหลายอย่างเพิ่มเข้าไปเงินมาถึงสะพัดขนาดนี้คุณเป็นคนที่มองการไกลนะคะเพื่อนๆตรงนี้อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์นะคะเนี่ยไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยเกี่ยวกับการเงินการงาน นะคะหนึ่งเหรียญมีโอกาสใหม่ๆมีโชคมีลาภด้วยเพื่อนๆหยิบจับอะไรช่วงนี้เงินทอง เยอะมากไพ่ของมินขึ้นมาอย่างนั้นนะคะมินอ่านตามไพ่ของมินแล้วกันนะคะเพื่อนๆ โอเคมินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่านะคะ อะไรที่มันอึดอัดมันมีปัญหาเรื่องงานมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะผลงานของคุณที่ทำมาอย่างดีนะคะเพื่อนๆ Judgment คือการหลุดพ้นการแก้ไขปัญหาต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วล่ะค่ะ The Magician แปดไม้เท้าไพ่แนะนำยังไงบ้าง King ถือเหรียญ Knight ถือถ้วยนะคะ อืมนะคะไพ่ใต้สำรับเป็น King ถือไม้เท้าแน่นอนที่สุดละค่ะไพ่ตรงนี้ จะมีคนมารู้สึกดีกับเรานะคะแต่คุณอาจจะช่วงนี้ให้สถานะแค่เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนคุยไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากมายเท่าไหร่เพราะเราเคยมีประประสบการณ์ในการเจ็บปวดและเสียใจนะคะตรงนี้ขึ้นมาคุณแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถช่วงนี้มินว่าคุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษคิงเทอเรียนะเพื่อนๆคุณรักตัวเองนะตอนนี้พอดีกว่ากับความรักที่ผ่านมาไม่ไหวจะเคลียร์แล้วมันเหนื่อยเหลือเกินมันถึงเวลาที่ต้องจบมันต้องจบนะคะเพื่อนๆตรงนี้ นะคะขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆดูดวงกับหมอมินนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะบอกนิดนึงนะคะไอดูดวงส่วนตัวหนึ่งพร้อมที่จะต้องรอคิวได้นะคะเพื่อนๆสองก็คือโอนจองล่วงหน้านะคะเพื่อจะรอคิวดูดวงไม่ใช่โอนแล้วได้ดูนะคะ อ่าสามนะคะต้องรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นติดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ